จบแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ พบกับ GNC ในต่างแดนนะคะ ก็ วันนี้เนี่ยเรา ได้รับเกียรติค่ะ เกียรติอะไร
เกลียดเกลียด
ได้รับเกียรติยศนะคะ เกียรติค่ะ อิ่มค่ะ อิ่มสักครู่นะคะ มาที่
อยากได้อีโนมอะ
ร้านบุฟเฟ่ค่ะ ร้านบุฟเฟ่ร้านหนึ่งนะคะก็ที่นี่นะคะ ถ้ามองไปก็จะมีทั้ง ตรงนี้เราจะเดินด้วยกันรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวและพวกรามยอนของญี่ปุ่น มาถัดมาตรงนี้จะเป็นปลาดิบต่างๆนะคะ จะมีทุกปลาเลยค่ะ โคโนวะดะอะไรอะไรก็ไม่รู้
ก็ใช่นะ
ควังออนะคะ อันนี้เป็นควังออมินอ
อินนอ
ยอนอแซลมอนนะคะ
ยันนอ
ปลา
ซัมชี่
ซัมชี่อะไรนะทูน่าปลาทูน่านะคะ
ทูน่า
มองเกจริงๆต้องมีมองเกอย่างหนึ่งคือ
ปลาหมึกปะ
มองเกไม่ใช่ปลาหมึกค่ะ มันจะเป็นตัวอย่างเงี้ยค่ะ ดื้อๆอย่างเงี้ยเหมือนปลิงทะเลอ่ะที่มันตัวที่มันน่าเกลียดน่าเกลียดที่มันไม่มีตาที่มันชอบอยู่ในร้านแบบ
ถึงปะการัง อ่าเออ
ตัวอะไรไม่รู้อ่ะตัวนั้นอ่ะนั่นแหละมันมีด้วย
จูทะเลเขาเรียกกันอ่ะ
เหรอ
เออ
นั่นแหละค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเคบูลอันนี้เป็นเหมือนกับ
ปลาหมึก
เอาเป็นว่ามันอยู่ในทะเลละกันเนาะอย่าไปพูดถึงสภาพก่อนที่มันจะเป็นอย่างนี้เลย
เรามา
แล้วก็จะมีซูชิต่างๆนะคะ ซูชิต่างๆแล้วตรงนี้จะเป็นพวก
อาหารเกาหลีปะ
ตรงนี้เหมือนจะเป็นอาหารจีนนะ ตรงนี้จะเป็นอาหารจีนจ้า เห็นไหมดูแล้วแบบใช่เลยอะอาหารจีนมันจะมันๆพอมาฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้
ชุ่งกุก ตุนฉิก อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อะไรอ่ะ
เหมือนเป็นแบบ กุ้งในเห็ดอ่ะ
อ๋อ
อร่อยดี
แล้วก็อันนี้ จะเป็นพวกชอนค่ะ เป็นพวกอาหารเกาหลีที่ผัดมีชับเช่มีพวก อะไรอ่ะ ตรงนี้จะมีเมื่อก่อนจะมีจอนเหมือนกับเป็นคาจอนอะเนาะ อันนี้มีอันนี้ด้วยอ่ะโคเบงี
หอยหอย
หอยทากค่ะหอยทาก
เราไม่กินอันนี้เพราะว่าเรากินบ่อยแล้ว
เราไม่ค่อยกินอันนี้นะคะ ใช่เพราะเรากินบ่อย ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวจ้า
ข้าว มีสองสีด้วย
ดิงดิง อันนี้นะคะ น้ำพริกปลาทูค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ มันอะไรไม่รู้อ่ะ
สักอย่าง
กวางเมกีนะคะ มันเป็นอาหารอย่างหนึ่งที่เอาไว้ต้องเอาผักไปห่ออย่างเงี้ย
เราไปดูปฏิบัติการขโมยอาหารกันไหม
บ้า ตรงนู้นอาหารฝรั่งเป็นอาหารฝรั่งนี่ค่ะ ปลาแซลมอนลมควัน
ฮุนเจ อะไรเนี่ย
ตรงยองกวางจิไอทงยองสังจิกุยสตา นี่เป็นอาหารฝรั่งนะคะ
สลอดดื้อ
드레싱
นี่ค่ะ
채소.
อร่อยมากค่ะตรงนี้พิซซ่าค่ะ
หมดแล้ว
พิซซ่าจริง
จริงๆพิซซ่าจริงๆมันอยู่ก็หมดแล้ว
จริง
나 안 먹었어.
ว้าว
모든 소세지.
แล้วก็ตรงนี้จะมีอะไรอะพาสต้าน่ากินมากเลยอะ
ที่เขาจะใส่ที่เมื่อกี้เราถ่ายให้ดูว่าเขาใส่
ใส่เป็นกระทะมาเลยนี่นะคะ
อาหาร
ปูและหอยนะคะแต่สังเกตจะมีกรรไกรให้ด้วยอุ้ยอะไรอ่ะ
กรรไกรหักเฮ้ยมันไม่ใช่
ไม่ใช่ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วจ้าอย่างนี้
อ๋อมันคือเอาไว้แงะป่ะ
เหมือนกับว่าพอตัดปุ้งเสร็จแล้วก็เอานี้เงี้ยลงไปอย่างนี้ค่ะอย่างนี้นะคะ
อันนี้ไงที่จิโนกิน
อันนี้ ที่เมื่อกี้เขากินกันเราก็งงมันคือตัวอะไร
ให้ดูเหมือนกระบอกไม้ไผ่
หอยจ้า ทีนี้เราไปดูของหวานกันบ้างนะคะ นี่ค่ะจะเป็นพวกขนมปัง นี่เป็นตังกีแจม วิธีการใช้ตังกีแจมนะคะต้อง
ไม่เหมือน
สังเกตใช่ไหมคะตรงนี้จะเป็นรูตรงกลาง
ใช่
เห็นมองเห็นใช่ปะกล้อง เป็นรูตรงกลางนะแล้วก็พอเวลาใช้ก็คือ บีบอย่างนี้จ้าบีบอย่างนี้มันจะพุ่งออกมาจากตรงกลางตรงนี้ไม่สามารถบีบให้ดูได้เดี๋ยวมันจะพุ่งใช่ปะ
นี่
อันนี้คือ มูสช็อกโกแลตจ้า
พี่หยิบจานนั้นหน่อยดิ
มีการใช้วิธีกร
ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่คะ
ตอนนี้น้องเบสบอกว่า เราบอกว่ากำลังจะเก็บของกับที่โบสถ์น้องเบสว่าไม่เอาค่ะหนูอายแต่หนูเย็บกัน
ไม่เอาหนูอายหนูรวบเดียวคือเอาจานคว่ำลงไปในกระเป๋าเลยทีเดียว
เพราะว่าเรามาที่นี่เราไม่มีเงิน
ไม่มีเงินเราอยากเอากลับไปให้เพื่อนของเราที่อยู่ที่โบสถ์แล้วก็ไม่ได้มา
พี่หนูอาย
ว่าแล้วเราก็เอา แยมสตรอเบอรี่
ไม่ได้ขโมยนะเราจ่ายตังค์แล้วมันเป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ปะล่ะ แล้วตรงนี้นะคะจะมีผลไม้
มีผลไม้ไทยด้วยนะ
ให้ทายนะคะ
แงะ
นี่นะคะนี่คืออะไรนะคะส่งคำตอบมาที่ GNC 1 GNC 1 คือแงะนะคะ GNC 2 คือเงาะค่ะ
이모 안녕하세요
นี่ป้า
ของยองไซที่เคยแซว
อันนี้คืออะไรอันนี้
ป้าเพิ่งตัดผมมานะคะ
อันนี้คือส่งมาที่ GNC 1อันนี้คือส้ม GNC 2คือส้วม
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้คือ orange
อันนี้คือ GNC 1แตงโม GNC 2จินตรา
จินตรา
ว่านี่น้ำลาย
โอ้อันนี้
นี่ค่ะ
ให้อีโมอธิบายแล้วพี่แอมแปล
몸에 좋은
อีโมอีก็
몸에 좋은 인삼.
นี่บอกว่า น้ำ
이거
นะ
정력이 최고.
อืม
นี่นะคะคือน้ำโสมค่ะซึ่งดีต่อสุขภาพร่างกายเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ
โสม ใช่ เมื่อกี้ขนาดจิบไปนิดเดียวอะรู้สึกได้ว่าร่างกายมันร้อน
จิบไปเนี่ยเดี๋ยวนึกถึงได้ว่าเหมือนมีชีวิตอยู่มาแล้วพันปี
เมนดู
ตากล้อง
한 잔 마셔봐. 힘이 불끈불끈 솟아 오른다.
คุณป้าบอกว่าให้ลองกินค่ะแล้วจะเกิดกำลังในร่างกายขึ้นทำใจค่ะ1 2 3เพื่อลูกเพื่อลูกอึบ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 
เป็นยังไง
맛 없어?
บอกคุณผู้ชมบอกคุณผู้ชมหน่อยว่าเป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างไม่อร่อยเหรอป้าถาม
มาซับซ้อ
맛 없어?
ไม่อร่อย
น <laughs> มันเหมือน นมแล้วเอาทิชชู่ไปปั่นแล้วก็ใส่กลิ่นโสมอะแบบ
แต่สำหรับดิฉันแล้วมันล้ำมากๆฉันตักไปนะคะ
ตากล้องคะเนี่ยนี่ค่ะวิธีการทำนี่
เต็มค่ะนั่นค่ะโสมโสม
อ๋อนี่วิธีทำ
ว้า
อินซัมอินซัม
ว
เขินนะคะ คนทำอาหารของเราเขินแล้ว
เขาให้ถ่ายไปเนี่ย
แล้วก็จะมีพวกน้ำกีวี
이거
อะไรนะ
만들어요. 이거 만들어요.
인삼
아, 네.
인삼 주스
아
นี่นะจ๊ะ
인삼 주스 ginseng juice อืม
แล้วก็จะมีทั้งกีวี tomato อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้อะไม่สนใจเพราะเราสนใจโสมใช่ไหม
เรามาเกาหลีก็ต้องกินโสม
แล้วก็จะเป็นพวกชิเคแล้วก็จะมีพวกอันนี้นะคะ จะเป็นคอนเฟลกต่างๆตรงนู้นก็จะมีไอศครีมแล้วก็ทำ float โค้กกันไปคนเกาหลีก็ช็อกอะไรกินอะไรผสมกันบ้าหรือเปล่าอ๋อไม่ที่ thai ขายอย่างนี้
จริงๆมันเขาขายกันทั่วโลกไม่ใช่เหรอ float อะ
ไม่ที่เกาหลีไม่มีนะจริงเราเคยกินโค้ก
จริงเหรอ
float แล้วก็ทุกคนด่าตอนแรกโดนด่าพอตอนหลังมีผู้ร่วมอุดมการณ์ก็เลยรอดไป
เขาดูตื่นตาตื่นใจกับ float มาก
แล้วก็เคยบอกว่าเอาไอติมไปใส่ในกาแฟอย่างเงี้ยเราก็เป็นไอติม float กาแฟใช่ปะเขาก็บอกอะไรนี่มันไอติมเวียดนามบอกงี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศมุมหนึ่ง นี่คือโต๊ะที่เราทานเลย
ถ่ายในกระเป๋าไหมคะ
ในกระเป๋าในกระเป๋า
ถ่ายในกระเป๋าไหมคะ
ถ่ายในกระเป๋านะคะ
ตอนนี้เราจะมาดูว่าในกระเป๋ามีอะไรกันบ้าง
น้องเบสบอกพี่หนูอายค่ะแต่ว่าในกระเป๋าแล้ว
คาบางอะไรนะ
ถุงนี้นะคะจะเป็นเค้กแล้วก็ขนมปัง
คาบาง อันเน
เราไม่ได้ขโมยนะคะถ่ายไว้ที่บนโต๊ะค่ะเห็นกล่องสีขาวๆไหมคะ
เยอะกว่าของเราอีก
กล่องสีขาวๆ
เราไม่ได้ขโมย
คือไม่ได้ขโมยค่ะที่ร้านเอากล่องมาให้บอกอย่าทำลับๆล่อๆจะเปิดเผยไปเลยอย่างนี้
ทำไมต้องเหนือทำไมต้องเหนือทำไมต้องเหนือ
เปิดเผยไปเลย นะ
ทำไมต้องเหนือ
ที่ร้านบอกไงจะได้รู้ว่าเป็นคนละเสียงกับเรา จะรู้ไม่ใช่เราพูดเขาพูด
ว่าแบบ สำเนียงปูซานใช่ปะ
สำเนียงปูซาน
แต่ถ้าเขาถามว่ามาจากที่ไหน
ใส่ไปเลยไม่ต้อง
เอาสำเนียง
แอบเลย
เอาสำเนียงฟิล์มค่ะสำเนียง
สำเนียงในฟิล์มนะคะ
สำเนียงในฟิล์มนะคะ
พูดว่า เอาไปเลยไม่ต้องแอบเปิดเผยไปเลย
ดังๆด้วยค่ะ
ยังไงเอาใหม่ช้าๆ
หมายถึงว่าเอากล่องมาให้
เอากล่องใส่ไปเลยไม่ต้องแอบ
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องแอบให้เปิดเผยไปเลย
เอาหมกบอกว่า
เอาไปตาเอาไปเลย
<laughs> สั้นไหมคะ
จบรายการกันดีกว่า
จบรายการแล้วค่ะเราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะบ๊ายบาย
เพราะเราต้องกลับกันแล้ว บ๊ายบาย